บวชให้ป้ากลับมาสักพรรษาหนึ่งได้ไหมลูก
ทำไมม้าชอบเซาซีอ้วจังเลยเนี่ยฮะ จะบวชไปทำไมเล่า
อ้าว ก็บวชเอาบุญให้ป้ากลับมาไง ป้ากลับมาก็จะไล่ขึ้นสวรรค์นะ แล้วตอนที่ลือบวชเนี่ยนะลือก็จะไล่สวดมนต์นั่งสมาธิ
งั้นอัวบวชก็ได้ม้า อัวจะบวชแค่เจ็ดวันนะม้า แล้วก็ไม่ต้องให้เจ้าอาวาสหรือว่าพระรูปไหนๆมายุ่งกับอัวด้วย เพราะว่าอัวจะแค่กินกับนอน ม้ารู้ใช่ไหม
เสียดายจัง ตอนที่อัวบวชให้แม่คราวนั้น อัวไม่เคยรู้เลยว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้า มีดีขนาดนี้
ขอเรียนเชิญท่านชายบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อบรม ระหว่างวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง วันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีอุปสมบทวันที่ หนึ่ง ถึง สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมัครบวชได้แล้ววันนี้ ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บวช ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่